สวัสดีครับ FC ทุกท่าน และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาตามฮานอยกันต่อนะครับ หลังจากเมื่อวานก็เข้าปังๆนะครับ ผมทั้งเราทั้งฮานอยนะครับ ก่อนจะมาดูตัวเลขกันก็เช่นเคยครับ ก็อ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ มาดูกันเลยครับผม ของเมื่อวานนี้นะครับ ของเมื่อวานนี้ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ คือฮานอยครับ วิ่งรูด4กับ5นะครับ เข้า4นะครับผมเข้า4นะครับ แล้วก็ จับคู่นะครับ จับคู่ เมื่อวานฮานอยเข้า ปกติอย่างเดียวนะครับ เข้าปกติอย่างเดียว คือเข้าบนและก็ล่างเลยนะครับ เข้าบนและก็ล่างเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างครับ บนก็274ข้างล่างก็47นะครับ เข้ารัวรัวปังปังเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา ก็ มีเฮเหมือนกันครับ มีเฮเหมือนกัน ก็มาวิ่งบนล่าง3นะครับ วิ่งรูดบนล่าง3นะครับมาครับ แต่ก็เข้ามาคือ3นะครับ ล่างไม่ได้เข้ามันเข้า53นะครับผม53ก็เข้าตรงๆนะครับ ตรงๆเลยนะครับ ก็มาตามต่อวันนี้ครับ มาตามต่อวันนี้ นะครับผม สำหรับเมื่อ วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจและ สนับสนุนช่อง บ้านลัคกี้ช้างด้วยนะครับผม อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกด สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าแอด โหลดคลิปเสร็จก็จะคลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามนะครับผม ก็มาลุยกันต่อครับวันนี้ครับมาลุยกันต่อ นะครับ สำหรับฮานอยวันนี้ มือนี่ละสีรวยๆครับ วิ่งบน วิ่งนะครับวิ่งออกกำลังกาย วิ่งรูด วิ่งรูด4 5 3 4 5 3นะครับ4 5 3นี้ ก็จะ วงให้แก่5กับ3นะครับผม5กับ3แล้วก็จะเป็น5จะเป็นบนนะครับ3จะมาล่างนะครับผมให้ รูด3บน5ล่างนะครับส่วน4ก็ รองบนนะครับ รองบน คือรอบปกตินะครับรอบปกติ เน้นนะครับรอบปกตินะครับผมปกติ ส่วนจับคู่นะครับเนาะจับคู่ ก็จะได้ จับคู่ก็จะได้3 9 3 5 3 2 5 1 5 1 1 2นะครับ59นะครับ1992 9 9 2แล้วก็ 3 7สำหรับมันนี่มีเก้าคู่นะครับมีเก้าคู่ มีทั้งหมด9คู่ มัดรวม3หน่วยนะครับ มัดรวม3หน่วย เน้นไปที่นะครับ เน้นไปที่ รอบ ปต ปกติ นะครับ เน้นไปที่รอบปกตินะครับผมแต่ เล่นได้จัดได้ถึง3หน่วยนะครับ อันนี้ คลิปนี้ทำ ทุกคลิปไม่ใช่คลิปนี้อย่างเดียวนะครับทุกคลิปคือทำมา รูดเฉพาะนะครับรูดเฉพาะปกติแต่ถ้าใครจะเอาชอบรอบไหนก็เอาไปรูดได้นะครับหรือจับคู่ก็ เน้นเฉพาะรอบปกตินะครับใครชอบรอบไหน ก็เอาไป จัดรอบนั้นได้นะครับ คือส่วนมากก็จะเข้า นะครับ มีรอบ V ก็จะเข้าบ่อยนะครับก็ V รอบปกติเนี่ยจะเข้าแทบทุกวันนะครับผมคือเลขรูดนะครับรูดจะเข้าเกือบทุกวันนะครับผม ก็ตั้งแต่สิ้นเดือนมาก็ผิดแค่2รอบนะครับก็ผิดแค่2รอบนะครับผมก็ขอให้ FC ติดตามดูไปทุกๆวันนะครับ ก็จะมีบางวันที่แอดไม่ได้ลงนะครับคือวันพุธกับวันพฤหัสประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ติดธุระหรือไม่ยุ่งมากเกินไปก็ถ้ามีเวลาก็แอดก็จะลงให้ทุกวันนะครับจะพยายามนะครับผม ก็ขอให้ FC กดติดตามและ กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆตัวเลขแม่นๆเด็ดๆนะครับจากแอดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมคือ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ และผู้ชมทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณนะครับผม พิจารณาเบิ่งให้ดีว่ามักของมักตัวใดนะครับมักตัวใดมักเลขใดนะครับก็ให้ไปหาเสี่ยงโชค ได้นะครับ ตัวเลขมีเขามีรุด ชอบก็จัดคัดกะ ผ่านไปแล้วครับ ก็ FC สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณ FC และผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านจง โชคดี มีโชคมีหมานนะครับโชคโชคหมานทุกๆคนนะครับเด้อก็ สวัสดีครับ